บางทีคู่มือคู่มือยังบ่มีสักอย่าง
อุ้ยใช่หมด
มันเป็นฮ้องโลมา
เออเขาเขาเรียกว่าเครื่องนวดโลมาเงี้ยเนาะ คือวันนี้นะคะก็คือว่าอยากจะมาแบบ เออเขาเรียกว่า พูดถึงเครื่องที่เขาขายกันตามแถวตลาดเนาะให้กับแม่ค้าแล้วก็ชาวบ้านนะนะคะซึ่งเป็นเครื่องนวดโลมาค่ะที่หาซื้อในแบบ Shopee หรือว่าอ่าในสื่อต่างๆเดี๋ยวนี้เนาะออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะราคามันไม่ถึงขนาดนี้คือว่าความจริงคือเขามาขายประมาณ สามพันหกร้อย เนาะให้กับแม่ค้านะคะแต่ว่าความจริงราคาคือไม่ถึงมันก็จะอยู่ที่ประมาณแค่สามร้อยกว่าบาทเงี้ยค่ะร้อยกว่าบาทก็มีเออทีเนี้ยก็เลยแบบว่า โดนมากับตัวก็คือคนใกล้ตัวค่ะก็คือแม่เนาะซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่ามันถูกเอาเปรียบอะค่ะเนาะราคาไม่ถึงคุณภาพไม่ได้ใบรับรองประกันอะไรไม่มีสักอย่างก็คือแบบ มันมันคือไม่ผ่านมาตรฐานอะไรเลยค่ะอย.ก็ไม่มีเนาะใบกำกับก็ไม่มีว่าใช้กับใครได้บ้างใช้กับใครไม่ได้บ้างเนาะเพราะว่าบางคนบางโรคอะค่ะเขาก็จะใช้เครื่องนี้ไม่ได้มันเหมือนเป็นเครื่องมือทางการแพทย์อะค่ะเนาะ ก็ก็เลยคิดว่าอ่า แถวบ้านนะคะก็คือถูกโกงละแล้วก็ ถูกเอาของที่ไม่มีคุณภาพอะค่ะมาขายอืมอันนี้ก็เลยอยากจะร้องเรียนแล้วก็อยากจะแบบ อ่ารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอะค่ะมันถูกเอาเปรียบอะค่ะเนาะค่ะ เอออันนี้คือได้ข้อมูลจากแม่มานะคะก็คือแถวตลาดก็มีหลายรายค่ะหลายสิบรายเลยที่ซื้อวันนั้นน่ะนะคะละแวกเดียวกันที่แบบขายของด้วยกันนะคะก็หลายสิบคนแล้วแต่ว่าเขาจ่ายสดแล้วก็มีก็คือจ่ายไปทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะก็ไม่ได้ผ่อนจ่ายบางรายก็คือผ่อนจ่ายซึ่งกำลังจะมาเก็บค่าค่าผ่อนจ่ายชำระเป็นงวดนะคะงวดแรกตอนอ่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้อะค่ะวันที่สิบเก้านี้เขาจะมาเก็บงวดแรกอืม สำหรับคนที่ซื้อนะคะเขาก็จะมีใบสัญญาให้ซึ่งใบสัญญาก็จะระบุคล้ายๆข้างหน้ากล่องค่ะว่าอ่างวดแรกคือจ่ายมัดจำไปเท่าไหร่เนาะในนี้ก็จะระบุมัดจำหกร้อยบาทซึ่งแม่ที่แม่เราที่โดนเองก็คือจ่ายไปละหกร้อยงวดต่อไปก็คือเขาจะให้ผ่อนชำระซึ่ง ในใบสัญญาจะละเอียดกว่านี้ก็คือว่าถ้าใครชำระสองงวดคืองวดที่สองเนี่ยที่มาเก็บอีกครั้งหนึ่งค่ะชำระหมดเลยมันก็จะถูกไปอีกประมาณสักประมาณสามร้อยค่ะก็จะถูกไปอีกสักสามร้อยสี่ร้อยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าใครที่ผ่อนสามงวดครบเลยหมายถึงว่าจ่ายเต็มผ่อนสามงวดนะคะมันก็จะแพงขึ้นกว่าเดิมราคาเต็ม สามพันหกร้อย เนี่ยค่ะอืมเหมือนกับใครจ่ายสองงวดหมดก็จะ สามพัน อะไรแค่นี้ค่ะเขาจะมีระบุในสัญญาแต่ที่แน่ๆก็คือมัดจำจ่ายไปละหกร้อยซึ่งคิดว่าหกร้อยนะคะค่ามัดจำเขาก็คุ้มละค่ะที่ได้ไปเนาะก็เหมือนได้กำไรไปแล้วหลังจากนี้ที่จะมาเก็บก็คือเหมือนได้กินเงินเปล่าไปเลยอืมเรารู้สึกแบบนั้นก็เลยแบบไปเช็คมาก็คือทุกที่อะราคาไม่ถึง สามพันหกร้อย แน่นอนเครื่องนวดโลมาค่ะอืมก็เลยรู้สึกว่าใช่ละโดนโกงละเต็มๆเนาะค่ะ ก็อ่าคือแม่เล่าให้ฟังนะคะบวกกับเพื่อนที่ขายของอยู่ที่ตลาดนัดทุ่งฟ้าบดด้วยนะคะเขาก็บอกว่าวันนั้นนะคะจะมีแบบแก๊งอ่าขอขอเอ่ยเพศนิดนึงนะคะก็คือเป็นประเภทสองเนาะก็คือสาวประเภทสองหรือว่าเป็นอ่า ที่ไม่ใช่ชายจริงไม่ใช่หญิงแท้นะคะ ประมาณอ่าสิบกว่าคนได้ค่ะแบบเกือบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยมากันแบบ ลำรถหนึ่งเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ลงมาแล้วก็กรูกันเข้ามาในตลาดเลยค่ะแล้วก็แยกย้ายกันไปซึ่งซอยนึงหรือว่าอ่า หย่อมนึงเนี่ยก็จะมีแบบพวกเนี้ยค่ะมาขายของอยู่ประมาณแบบห้าหกคนร้านนึงเข้าไปสองสามคนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ลูกตื้อเขาก็จะมีแบบประมาณว่าช่วยซื้อหน่อยมาฝึกงานเอ่อไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ขอนวดให้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะขอขอนวดจะนวดให้ดูอะไรเงี้ยว่ามันดียังไงเงี้ยค่ะบางคนก็คือที่เล่ามาค่ะคือได้ยินถึงกับขั้นว่าเขาจะไปช่วยขายของ ไปตีสนิทไปขายของช่วยนู่นนี่นั่นหยิบจับนู่นนี่ค่ะ เพื่อที่จะแบบเป็นลูกตื้ออะค่ะว่าแบบเออช่วยซื้อเขาหน่อยนะแล้วเพื่อนก็บอกว่าเขาจะพูดแบบให้สงสารเขาเออช่วยเขาหน่อยเครื่องนึงเนี่ยเขาก็ได้แค่ร้อยเดียวเองค่ะเขาเขาจะพูดประมาณนี้เขาเหมือนมีลูกตื้อเยอะอยู่นะเพื่อนก็บอกเนาะแล้วก็มีพี่สาวที่รู้จักกันเหมือนกันค่ะเขาก็บอกว่าเขารู้อยู่แล้วเพราะในกลุ่มอะค่ะจะมีไลน์กลุ่มของสันป่าตองเนี่ยค่ะก็จะโพสต์แจ้งแล้วว่าทีมเนี้ยไปลงที่ไหนมาบ้างค่ะแถวจอมทองผ่านมาละอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ให้ระวังกันด้วยอะไรเงี้ยเขาเขาไหวตัวทันเขาก็บอกว่า
อืม
เออเข้าร้านพี่อะพี่ไม่ซื้อนะโอเคไหมถ้าจะมานวดให้พี่อะเออโอเคนวดได้ฝึกงานได้แต่พี่ไม่ซื้อเออเขาก็บอกว่าอ่ะช่วยหนูหน่อยมันมีคนมาดูเขาตอนเขาฝึกงานด้วยมันจะมีพี่ผู้ชายมาคุมเขาขอให้เขาได้นวดเถอะอะไรอย่างนี้เขาก็บอกอย่างนี้นะคะอืม
อืม
แล้วก็พี่เขาก็เออช่วยนวดอ่ะให้นวดได้แต่จะไม่ซื้อเพราะตัวเองอ่ะขายแพงนะทุกทีอ่ะพี่ซื้อมาพันกว่าพี่ซื้อแล้วอันเนี้ยตัวเองขายสามพันก็เกินราคานะเขาก็บอกว่าบริษัทให้ขายอย่างนี้แต่เขาเองอ่ะได้ไม่กี่บาทได้ร้อยเดียวค่ะอืม
ส่วนมากคนแก่จะหลงกลผู้สงสาร
ใช่ สงสารใช่เขาจะใช้ลูกสงสารว่าวันเนี้ยก็ยังไม่ได้สักเครื่องเลยพี่แล้ววันนี้จะเอาอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดถึงประมาณนี้เลยค่ะอืมเท่าที่ฟังเขาเล่ามานะคะ
นอกจากที่เป็นตลาดนี้เข้าไปตามบ้านคนไหม
อืม อ่าอันนี้อันนี้หนูขอบอกส่วนตัวเลยว่าหนูตาม Facebook ด้วยเนาะ ก็ไปในบ้านคนด้วยค่ะไปแถวบ้านแบบที่เป็นคนแก่ตะเวนค่ะใช่เขาเอาลง
ตะเวนเลยเหรอ
Facebook ของตัวเขาเองอืมอันนี้หนูก็ไปแบบไป search หามาว่า เขาคือใครจากชื่อที่เขาทำสัญญากับแม่ไว้อะค่ะอืม
หลังจากที่เรา search ดูแบบติดตามชีวิตเขาใน Facebook อะเป็นยังไงบ้างครับ
กินหรูอยู่ดีค่ะเอาตรงๆก็คือแบบว่า
ที่
ในเฟซไม่เหมือนที่เขาเล่าเล่ากันว่าแบบน่าสงสารไม่มีเงินมาทำงานหาเงินเป็นเด็กฝึกงานเนี่ยค่ะคือในเฟซก็คือ ขอโทษนะคะก็แค่แบบว่าชั้นในอะค่ะเขายังโพสต์เลยว่าชั้นในสามตัวซื้อวัวได้ละก็คือมันแพงไงคะก็คือใช้เงินแบบ หรูอยู่ดีเลยอะค่ะ อืม
มันเข้าไปใน Facebook ของเขา อันนี้ บะหมี่บะหมี่คู่มือการใช้งานแต่ใจได้ก็บะหมี่สักอย่างครับ
บ่มีสักอย่างเลยเหรอ
ครับผม <chuckles>